พระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย อัฏฐกนิบาต ขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น หนึ่ง ปฐมปัณณาส หนึ่ง เมตตาวรรค หมวดว่าด้วยเมตตา หนึ่ง เมตตาสูตร ว่าด้วยอานิสงส์แห่งเมตตาเจโตวิมุตติ หนึ่ง ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสดังนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย เมตตาเจโตวิมุตติ ที่บุคคลเสพเจริญ ทำให้มากแล้ว ทำให้เป็นดุจยานแล้ว ทำให้เป็นที่ตั้งแล้ว ให้ตั้งมั่นแล้ว สั่งสมแล้วปรารภดีแล้ว พึงหวังได้อานิสงส์แปดประการ อานิสงส์แปดประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง หลับเป็นสุข สอง ตื่นเป็นสุข สาม ไม่ฝันร้าย สี่ เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย ห้า เป็นที่รักของอมนุษย์ทั้งหลาย หก เทวดาทั้งหลายรักษา เจ็ด ไฟ ยาพิษ หรือศาสตรากล้ำกลายไม่ได้ แปด เมื่อยังไม่แทงตลอดคุณวิเศษย่อมเข้าถึงพรหมโลก ภิกษุทั้งหลาย เมตตาเจโตวิมุตติที่บุคคลเสพ เจริญ ทำให้มากแล้ว ทำให้เป็นดุจยานแล้ว ทำให้เป็นที่ตั้งแล้ว ให้ตั้งมั่นแล้ว สั่งสมแล้ว ปรารภดีแล้ว พึงหวังได้อานิสงส์แปดประการนี้ ผู้มีสติตั้งมั่นเจริญเมตตาแผ่ไปไม่มีประมาณ พิจารณาเห็นธรรมเป็นที่สิ้นอุปธิ ย่อมมีสังโยชน์เบาบาง หากบุคคลมีจิตไม่คิดประทุษร้ายสัตว์แม้ชีวิตเดียว เจริญเมตตาเป็นประจำอยู่ ก็เป็นผู้ชื่อว่าฉลาดเพราะการเจริญเมตตานั้น แต่พระอริยบุคคลผู้มีใจอนุเคราะห์หมู่สัตว์ทุกหมู่เหล่า ชื่อว่าสั่งสมบุญไว้เป็นอันมาก พระราชาผู้ทรงธรรมเช่นกับฤาษี ทรงชนะใจหมู่สัตว์ทั่วแผ่นดิน ด้วยราชธรรม ทรงบูชายัญ คือสัตสเมธะ ปุริสเมธะ สัมมาปาสะ วาชเปยะ และนิรักขระ เสด็จเที่ยวไป ยันเหล่านั้นยังไม่ถึงเสี้ยวที่สิบหก แห่งเมตตาเจโตวิมุตติ ที่บุคคลเจริญดีแล้ว เหมือนแสงหมู่ดวงดาวไม่ถึงเสี้ยวสิบหกแห่งแสงจันทร์ฉะนั้น ผู้มีเมตตาในสัตว์ทุกหมู่เหล่า จะไม่ฆ่าเอง ไม่ใช้ผู้อื่นฆ่า ไม่ชนะเอง ไม่ใช้ให้ผู้อื่นชนะ ย่อมไม่มีเวรกับใครๆ เมตตาสูตรที่หนึ่งจบ